สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆ ว่ามีข่าวอะไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้น รบกวนช่วยกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน และถ้าพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ
ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ ปตท.กำไรไตรมาส 3 โตแรง โบรกยังย้ำคำแนะนำว่า ซื้อ ปตท.ออกมาเล่าแบบภาษาคนเลยว่า ไตรมาส 3 ปี 68 นี่กำไรสุทธิอยู่ที่ 19,784 ล้านบาท เพิ่มขึ้นมาประมาณ 3,460 ล้านบาท หรือราวๆ 21.2%จากปีก่อน เหตุผลหลักๆ ก็มาจากการเร่งทำโครงการ เพิ่มประสิทธิภาพลดต้นทุน แล้วก็ได้กำไรจากการซื้อคืนหุ้นกู้ของหลายบริษัทในกลุ่ม อย่าง Gulf ที่รับรู้ Core Profit สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในไตรมาส 3 ปี 68 ที่ 7,280 ล้านบาท รวมถึง OR ที่กำไรไตรมาส 3 โต 17%และกำไร 9 เดือนพุ่งถึง 98.4%รวมถึงไทยออยล์และ GC ที่ช่วยลดภาระดอกเบี้ยในอนาคตด้วย แต่ถ้ามองภาพรวม 9 เดือนปี 68 ปตท.กับบริษัทย่อยทำกำไรสุทธิ 64,632 ล้านบาท ลดลง 16,129 ล้านบาท หรือราวๆ 20%เพราะราคาน้ำมันกับสเปรดปิโตรเคมีโดนกดดันจากเศรษฐกิจโลก แต่ถึงแบบนั้น ปตท.ยังโกย Profit Enhancement ได้รวมกว่า 15,000 ล้านบาท และยังจ่ายปันผลระหว่างกาลที่ 0.90 บาทต่อหุ้น สะท้อนว่าการบริหารต้นทุนยังแน่นมาก ปตท.ยังเดินหน้าโครงการ EBITDA Uplift เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพทั้งองค์กร โดย 9 เดือนมีไฮไลท์แบบภาษาคนง่ายๆ คือ การปรับ Supply Chain และ Marketing ผ่านโปรเจกต์ P1 และ D1 ทำประโยชน์รวม 3,634 ล้านบาท และโปรเจกต์ Mission X ตั้งเป้าเพิ่ม EBITDA ปีนี้ 10,000 ล้านบาท 9 เดือนทำไปแล้วประมาณ 8,332 ล้านบาท และตั้งเป้าให้แตะ 30,000 ล้านบาทในปี 70 ด้านโครงการ Digital Transformation ก็ช่วยดัน EBITDA เพิ่มแล้ว 155 ล้านบาท วางเป้าปีนี้ที่ 200 ล้านบาท และในระยะยาวตั้งเป้าขึ้นไปถึง 12,000 ล้านบาทในปี 72 ส่วนการบริหารสินทรัพย์และการเงินก็ยังเดินหน้าตามแผน เพื่อสร้าง synergy ลดต้นทุน และเพิ่มความคล่องตัว ภาพรวม 9 เดือนกลุ่มปตท.มี EBITDA ที่ 257,957 ล้านบาท และเงินสดพร้อมใช้ 113,718 ล้านบาท รองรับแผนลงทุนระยะยาวแบบสบายๆ ฝั่งมุมมองของ Land House มองว่าการปรับโครงสร้างธุรกิจของปตท ยังคืบหน้าไปตามโรดแมปทั้งเรื่อง PNR ที่น่าจะเสร็จปลายปีหน้า และเรื่องการทำ Asset Monetization ของ GC กับ Top ที่เพิ่งเริ่มเฟสแรก และจะมีสินทรัพย์ทยอยออกมาเพิ่มอีก เพื่อปูทางสู่การตั้ง flagship ด้านโครงสร้างพื้นฐานพลังงานในอนาคต ส่วนปีหน้าก็ยังท้าทายอยู่ เพราะราคาน้ำมันดิบกับสเปรดปิโตรเคมีอาจอ่อนแรง แต่ค่าการกลั่นน่าจะยังแข็งแรง เลยยังคงคำแนะนำซื้อ เพราะมองว่ากำไรของปตทเสถียรจากธุรกิจที่หลากหลาย แถมยังจ่ายปันผลสูงประมาณ 6.9%ไตรมาส 1 ปี 68 ก็ให้ 0.9 บาทต่อหุ้น คาดว่าทั้งปีจะอยู่แถว 2.1 บาท ตอนนี้เหลือทยอยจ่ายอีกประมาณ 1.2 บาท หลังประกาศงบประจำปี ปัจจัยเสี่ยงก็ยังมีเรื่องเศรษฐกิจโลก ราคาน้ำมัน ความผันผวนของค่าการกลั่น สเปรดปิโตรเคมี และค่าเงินที่อาจต่ำกว่าที่คาดไว้ได้เหมือนกัน แต่รวมๆแล้ว ปตทยังถือว่าแข็งแรงพอจะไปต่อได้แบบมั่นๆ
มากันที่ข่าวต่อมา THAI ออกมาตรการช่วยผู้โดยสารหาดใหญ่ เปลี่ยนไฟลต์ฟรี เก็บเครดิตหรือขอคืนเงินได้ค่ะ THAI เขาออกมาตรการช่วยผู้โดยสารที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่เลยนะคะสำหรับใครที่มีบัตรโดยสารของ THAI ที่ออกก่อนหรือภายในวันที่ 22 พฤศจิกายนปี 68 และมีแผนบินเข้าออกหาดใหญ่ช่วงวันที่ 22 ถึง 30 พฤศจิกายน ก็สามารถเลือกได้หลายทางเลยค่ะ ถ้าอยากเปลี่ยนวันหรือเปลี่ยนไฟลต์ก็เปลี่ยนเป็นเส้นทางเดิมได้ฟรีแบบไม่ต้องจ่ายส่วนต่างราคา และไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งนั้น แต่ต้องทำเรื่องให้เรียบร้อยก่อนวันที่ 30 พฤศจิกายนปี 68 และต้องบินใหม่ภายในวันที่ 15 ธันวาคมปี 68 นะคะ ส่วนใครที่ไม่สะดวกบินแล้วจะขอคืนเงินตามเงื่อนไขเดิมของบัตรก็ได้ หรือจะเก็บเป็นเครดิต EMD ไว้ใช้ซื้อตั๋วภายในประเทศครั้งต่อไปก็ได้ โดยมีอายุ 365 วัน นับจากวันที่ voucher ได้รับการอนุมัติค่ะ แต่ถ้าเป็นกรณีที่เที่ยวบินถูกยกเลิกแบบเต็มๆ ผู้โดยสารสามารถขอคืนเงินเต็มจำนวนได้เลยค่ะ แล้วถ้าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ THAI Contact Center โทร 0.2356.11111 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ หรือจะติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายของ THAI ก็ได้ค่ะ
มากันที่ข่าวต่อมา CIMB ไทยเดินหน้ายุติบริการบัตรเดบิต หันใช้ระบบถอนเงินไม่ใช้บัตรแทนค่ะ CIMB ไทยเขาเริ่มนับถอยหลังเตรียมยุติการบริการบัตรเดบิตทุกประเภทแล้วนะคะ โดยจะทยอยปิดระบบตามไทม์ไลน์ที่ธนาคารแจ้งไว้ ซึ่งสาเหตุหลักมาจากเรื่องความปลอดภัยของลูกค้า เพราะบัตรเดบิตมีความเสี่ยงถูกขโมยข้อมูล และอยากให้ลูกค้าใช้บริการถอนเงิน แบบไม่ต้องใช้บัตรแทน เพราะปลอดภัยกว่าเยอะค่ะ ก่อนอื่นธนาคารแจ้งผ่านแอปว่าตั้งแต่วันที่ 24 ธันวาคม 68 จะหยุดออกบัตรเดบิตใบใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบัตรใหม่ บัตรทดแทน บัตรหาย บัตรลืมรหัส หรือบัตรค้างตู้ ATM ส่วนการเปิดใช้งานบัตรเดบิตจะทำได้ถึงวันที่ 9 มกราคม 69 เท่านั้นนะคะ จากนั้นบัตรเดบิตใบเดิม ที่ยังใช้อยู่จะใช้งานได้ถึงวันที่ 3 เมษายน 69 ก่อนจะยุติการบริการแบบเต็มรูปแบบในวันที่ 4 เมษายน 69 ค่ะ ระหว่างนี้ธนาคารก็มีบริการใหม่ อย่างถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านแอป CIMB ไทย โดยใช้ระบบยืนยันตัวตน 2 ชั้น และรหัสถอนเงินมีอายุแค่ 15 นาที เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ใครที่ไม่สะดวกทำผ่านแอป ก็ยังไปทำที่สาขาได้เหมือนเดิมค่ะไทม์ไลน์สำคัญมีดังนี้ วันที่ 24 ธันวาคม 68 เริ่มยกเลิกการออกบัตรเดบิตทุกกรณี วันที่ 9 มกราคม 69 เป็นวันสุดท้ายของการเปิดใช้งานบัตรเดบิต วันที่ 19 มกราคม 69 เริ่มใช้บริการถอนเงินไม่ใช้บัตร วันที่ 3 เมษายน 69 เป็นวันสุดท้ายที่บัตรเดบิตใช้งานได้ วันที่ 4 เมษายน 69 ยุติบริการบัตรเดบิตทั้งหมดค่ะ หลังจากนี้ลูกค้า CIMB ไทยจะถอนเงินไม่ใช้บัตร ได้ที่ตู้ ATM ของไทยพาณิชย์ โดยไม่มีค่าธรรมเนียม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเพิ่มเติม ธนาคารจะประกาศแจ้งอีกครั้ง สำหรับการใช้งานถอนเงินไม่ใช้บัตรก็ง่ายมากค่ะ แค่เข้าแอป เลือกเมนูถอนเงินไม่ใช้บัตร ใส่จำนวนเงิน รับรหัส แล้วไปตู้ไทยพาณิชย์ กรอกรหัสก็ถอนเงินได้ทันทีค่ะ จริง ๆ CIMB ไทยเป็นหนึ่งในธนาคารแรก ๆ ที่ให้บริการบัตรเดบิตแบบ contactless ตั้งแต่ปี 55 และเป็นธนาคารที่ไม่เก็บค่าธรรมเนียมรายปีหรือค่ากดเงินด้วย แต่ช่วงหลังธนาคารเริ่มปรับบริการหลายอย่าง ตั้งแต่ปี 63 ที่เริ่มยกเลิกตู้ ATM ของตัวเอง ต่อด้วยการปิดระบบสมัครบัตรเดบิต ผ่านเว็บในเดือนสิงหาคม 68 และล่าสุดก็คือการยุติการบริการบัตรเดบิตทั้งหมดในเดือนเมษายน 69 นี้ค่ะ
เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหลังไมค์เศรษฐกิจไทย อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ